ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวของชนเผ่ากุลาไหมคะ หรือว่าทางอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ เรื่องราวของทุ่งกุลาร้องไห้ และชนเผ่ากุลาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับฟังคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะกับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันเลยค่ะครูอ้อนขอพาทุกคนย้อนตำนานเมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว ได้มีการไปมาค้าขายติดต่อกับพ่อค้าต่างบ้านต่างเมือง ทั้งที่ใกล้เคียงแล้วก็ห่างไกลกัน มีพ่อค้าหาบสินค้าเที่ยวไปขายตามหมู่บ้าน แถบทุ่งกว้างนี้เป็นประจำค่ะ โดยเฉพาะในฤดูแล้ง บรรดาพ่อค้าที่มาค้าขายในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นี้ ได้มีพ่อค้าพม่าเผ่าหนึ่ง มีชื่อว่าเผ่ากุลานั่นเอง ได้นำสินค้ามาเร่ขาย และมากันเป็นหมู่ค่ะ หมู่ละ 20-30 คน สินค้าที่นำมาขายก็ได้แก่ สีย้อมผ้า เข็ม เสื้อผ้า ยาสมุนไพร เครื่องถม เครื่องสานด้วยไม้ไผ่ ทารักลงสีค่ะ ลวดลายสวยงาม เป็นกล่องคล้ายกระติบข้าวเหนียว ชาวบ้านนิยมซื้อไว้ใส่บุหรี่และหมากพลูค่ะ เวลาเดินทางไปไหนมาไหน พวกพ่อค้าจะนำสินค้าใส่ถุงใบใหญ่ที่เรียกว่ากระเทียว มาขายจะหาบเร่ร่อนรอนแรมไปเรื่อยๆ เป็นแรมเดือนแรมปีค่ะ ขายหมดที่ใดก็จะซื้อสินค้าหาบขายไปเรื่อยๆ ครั้งหนึ่งนะคะ ได้มีกุลาพวกหนึ่ง เที่ยวเร่ขายสินค้าจากอุบลราชธานีศรีสะเกษเรื่อยมาจนถึงสุรินทร์ค่ะ พอมาถึงอำเภอท่าตูม พวกกุลาก็ได้ซื้อครั่งเป็นจำนวนมาก เพื่อนำไปขายต่อ พอหาบครั่งข้ามแม่น้ำมูลมาได้สักหน่อยนึง ก็ถึงท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ ซึ่งหมายใจว่าจะเดินตัดทุ่งไปสู่เมืองป่าลาน ซึ่งนั่นก็คืออำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ขอนแก่น อุดรธานีค่ะ ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเส้นทางที่พ่อค้าพวกนี้ยังไม่เคยเดินผ่านทุ่งแห่งนี้มาก่อนค่ะทำให้ไม่ทราบระยะทางที่แท้จริง เพราะมองเห็นเมืองป่าลานนี้อยู่หลัดๆ หาทราบไม่ว่าไกลตาแต่ไกลตีนค่ะ ซึ่งสำนวนนี้นะคะ เป็นสำนวนภาษาอีสาน แปลว่า มองเห็นเป็นใกล้ แต่ต้องเดินไกลนั่นเองค่ะ ขณะเดินทางข้ามทุ่งนะคะ ก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาก และในช่วงนั้นเป็นฤดูแล้งด้วย น้ำจะดื่มก็ไม่มี ต้นไม้จะอาศัยร่มเงา แม้แต่เพียงต้นเดียวก็ไม่มี ทั้งแดดก็ร้อนจัด ต่างพากันอิดโรยไปตามๆกัน คลั่งที่หาบมาจะทิ้งก็เสียดาย จึงพากันโอดครวญแล้วก็คิดว่า คงจะเอาชีวิตมาตายในทุ่งแห่งนี้เป็นแน่แท้ จึงพากันร้องไห้ไปตามๆกัน พวกกุลานะคะ ต่างพากันร้องไห้ แล้วก็ได้พากันพักพอหายเหนื่อย จึงเดินทางต่อไปค่ะ แต่ครั้งที่หาบมามันหนักมากเลยค่ะ พวกกุลาจึงพากันเทครั่งน้อยทิ้งหมดนั่นเอง ครั่งน้อยก็คือครั่งที่แยกตัวครั่งออกแล้ว ราคาไม่ค่อยดีนั่นเองค่ะ ต่อมาก็กลายเป็นหมู่บ้านชื่อ บ้านดงครั่งน้อยนั่นเอง อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เมื่อพวกกุลาเดินทางต่อไปอีกนะคะ ก็รู้สึกอิดโรยมาก ครั้นไปถึงกลางทุ่ง จึงตัดสินใจเทครั่งใหญ่ทั้งหมดทิ้งค่ะ ครั่งใหญ่ก็คือครั่งที่ยังไม่แยกตัวออกจากครั่ง จะมีสีแดงสดและก็ได้ราคาดี คงเหลือไว้แต่อาหารเท่านั้น บริเวณที่พวกกุลาเทครั่งทั้งหมดนี้ ต่อมาได้กลายเป็นหมู่บ้านชื่อ บ้านดงครั่งใหญ่ อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เมื่อพวกกุลาเดินทางมาพ้นทุ่งแล้ว เข้าสู่หมู่บ้านนะคะ ก็มีคนมามุงดูเพื่อที่จะซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก แต่พวกกุลาไม่มีสินค้าที่จะขายให้แก่ชาวบ้านค่ะ พวกกุลาก็พากันเสียใจและเสียดายสินค้าที่ตนได้เททิ้งที่กลางทุ่ง พวกกุลาจึงพากันร้องไห้อีกเป็นครั้งที่สองทำให้เกิดเป็นชื่อเรียกท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ว่า ทุ่งกุลาร้องไห้มาตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของชนเผ่ากุลานะคะ ที่เขาบอกว่าทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยก็เกิดจากการที่คนกุลานะคะ เดินทางมาค้าขายที่เมืองไทย และเขาเนี่ยก็ได้หาบเร่แผงลอยประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะขายสินค้าไปเรื่อยๆแต่พอเขาเดินลัดที่ทุ่งกุลาที่เรารู้จักเนี่ยก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะเหมือนกับที่เราเดินอยู่ท้องทุ่งนะคะ ที่ไม่มีต้นไม้ไม่มีอาหารเลย เขาก็เลยบอกว่าชาวกุลาเนี้ยร้องห่มร้องไห้เสียใจนะคะ เหน็ดเหนื่อยเกือบเอาชีวิตไม่รอด จึงเป็นที่มาของชื่อกุลาร้องไห้นะคะ นั่นก็คือทุ่งกุลาร้องไห้ในปัจจุบันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ